อ้าวผู้ใหญ่คงทักไลน์มา
สวัสดีครับผู้ใหญ่เต้
สวัสดีครับผู้ใหญ่คง โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับนี่ไม่ได้เจอกันเลยนะเราเนี่ยทางนั้นเป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่ช่วงนี้สถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลย
สถานการณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับผู้ใหญ่วันนี้ผมพาชาวบ้านกลุ่มเสี่ยงมารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
โอ้โหแบบนี้ก็คงทำงานหนักกันทั้งเจ้าหน้าที่รัฐพี่น้องประชาชนหาเช้ากินค่ำโอ้นี่เรายังต้องมาแบกรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายในการตรวจหาโควิด สิบเก้า อีกนะเนี่ยผู้ใหญ่
จะหนักแค่ไหนเราก็ต้องช่วยกันครับผู้ใหญ่แต่วันนี้เราโชคดี
อื ม
ผมจะพาชาวบ้านมารับการตรวจฟรีกับรถตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พระราชทานจากในหลวงครับผู้ใหญ่
โอ้เหรอครับโอ้ดีจังเลยนะครับโอ้นี่เข้าไปให้บริการในพื้นที่แถวๆชุมชนของผู้ใหญ่เลยใช่ไหม
ถือว่าชาวบ้านโชคดีจริงๆเลยนะครับที่ได้ตรวจฟรีครับ
อืมดีครับดีครับ
ผู้ใหญ่เต้รถคันนี้ช่วยเราทั้งเฝ้าระวังและค้นหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เชิงรุกได้ดีมากจริงๆเลยนะครับเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์อันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับผู้ใหญ่เต้ที่จะต้องตอบแทนคุณแผ่นดินอันเป็นหน้าที่ที่พวกเราชาวไทยทุกๆคนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติตัวให้ห่างไกลจากโควิดนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ต่อปวงพสกนิกรชาวไทยที่อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ครับผู้ใหญ่เต้
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นเกล้าของเราคนไทยทุกคนจริงๆนะผู้ใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางคนเร่ร่อนที่อยู่ทั้งในกรุงเทพมหานครก็ดีหรือว่าในต่างจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเลยนะครับแบบนี้เนี่ยพวกเขาเหล่านี้ก็สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็ว ก็สามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้อย่างทันท่วงทีนะผู้ใหญ่นะ
ครับ
เออแล้ววันนี้ผลของการตรวจเป็นไงบ้างเนี่ยครับผู้ใหญ่
วันนี้ทางนี้ก็เรียบร้อยดีครับผู้ใหญ่เต้ชาวบ้านกลุ่มเสี่ยงพากันตรวจเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ต้องกลับไปกักตัวกันอีกให้ครบสิบสี่วันครับ
เอาครับเอาผู้ใหญ่ผมเอาใจช่วยผู้ใหญ่อยู่ทางนี้นะครับเป็นกำลังใจให้นะผู้ใหญ่คง
ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่เต้ ไว้ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับไว้โอกาสดีๆไม่มีโควิด สิบเก้า แล้วไว้เจอเจอกันบ้างนะผู้ใหญ่
การตรวจเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยต่างชาติก็ได้นะครับเข้ามาตรวจได้หมดฟรีหมดอันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดของพระองค์ท่านแล้วก็ใช้รถทั้งเก็บตัวอย่างแล้วก็รถตรวจแลบเนี่ยนะครับให้คุ้มค่ามากที่สุดเพื่อที่จะป้องกันปกป้องคนไทยและทุกคนในประเทศไทยนะครับที่ไม่ให้มีการแพร่กระจายของโรคโควิดครับ
ร่วมถวายความจงรักภักดีโดย กระทรวงมหาดไทย